นะครับก็จะมีโปรแกรมการป้องกันไม่ให้เซลล์ที่กลายพันธุ์นั้นก่อตัวเป็นก้อนมะเร็งได้นะครับก็เป็นโปรแกรมซึ่งพัฒนาโดยดรโคบายาชิที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
อืม อ๋อครับ ครับ
ว่าสามารถป้องกันมะเร็งได้เพราะฉะนั้นก็จะเปรียบให้ฟังนิดนึงนะครับว่าการตรวจรักษามะเร็งปัจจุบันนี้นะครับก็เหมือนกับเมื่อตรวจเจอมะเร็งเนี่ยจะรุนแรงมากเหมือนกับไฟที่มันไหม้บ้านแล้วนะครับแต่การตรวจยีนนี่เหมือนกับว่าเรากลับจากมาข้างนอกเดินเข้ามาในบ้าน
อ๋อครับ อื
อาจจะแค่ได้กลิ่น
ม ครับ
กลิ่นอะไรไหม้หรือมีควันนิดๆหน่อยๆเนี่ยเราเห็นปุ๊บเรารีบดับก่อนนะครับเพราะฉะนั้นการดับ
อ๋อ
ไฟตั้งแต่ยังแค่เป็นไม่ขีดเนี่ยมันจะง่าย
อีกอ่าฮะ ครับ
กว่าไฟที่มันไหม้ไปทั้งหลังแล้วแต่ปัจจุบันนี้คือไฟมันไหม้บ้านกันหมดแล้วเพราะฉะนั้นคนไข้ที่รักษามะเร็งส่วนใหญ่จึงเสียชีวิต
อ๋อ อืม ครับ
เนื่องจากว่ามันมันไหม้ทั้งบ้านหรือมันไปหมดแล้วนะครับ
อืม ครับ
อย่างกรณีที่น่าสนใจนะครับก็คือมีคนไข้นะฮะซึ่งเราปรึกษาทางอาจารย์ค่ายสอนนะครับว่า
ครับ
คนไข้เป็นสุภาพสตรีนะครับแล้วก็มี คุณแม่ก็เป็นมะเร็งลำไส้น้าสาวก็เป็นมะเร็งลำไส้
อืม ครับ
เมื่อทุกท่านเจอมะเร็งลำไส้ก็รักษาไปก็ตายทั้งคู่
อ๋อ
ก็เหมือนกับว่าไฟมันไหม้บ้านทั้งสองหลังไปแล้วแล้วตัวท่านก็เลยสงสัยว่าท่านจะมีส่วนที่จะเป็นมะเร็งไหมท่านก็ไปตรวจที่โรงพยาบาลประจำด้วยการส่องกล้องเพื่อดูลำไส้ใหญ่
ครับ อืม ครับ
ก็บอกว่าปกติ ตรวจเลือดว่ามีสารบ่งชี้มะเร็งในเลือดหรือยังคือค่า ซี เอ ก็ปกติ
อืม ครับ
แต่คนไข้คนนี้เนี่ยเนื่องจากท่านทราบเทคโนโลยีนะครับท่านก็เลยขอตรวจที่พลาสมา ดี เอ็น เอ ของท่านปรากฏว่าท่านมียีนเคราส
อ๋อ ครับ
แสดงว่ายีนกลายพันธุ์แล้วแต่ยังไม่ได้เป็นก้อนมะเร็ง
อ๋อ ครับ
ท่านก็เลยสนใจและเข้าโปรแกรมป้องกันไม่ให้เป็นมะเร็ง อันนี้จะเป็นเหมือนกับว่าก็คือเราเพิ่งเจอนะครับว่ามี
อืม รีบแก้ปัญหาก่อนเลยใช่ไหมครับ
มีก็ปัญหานะมีแค่กลิ่นผิดปกตินิดหน่อยอยู่ในบ้านเราเราก็เดินหาแล้วว่าเอ๊ะกลิ่นไหม้มาจากไหนแล้วจะรีบดับให้ก่อน
อ๋อ
ครับ
อ๋อวิธีการรักษาของอาจารย์นี่เป็นยังไงบ้างครับ
ครับเขาจะเรียกว่าเป็น ซี ไอ ซี นะครับ Combined Immunotherapy Prevention for Cancer
อ๋อฮะ ครับ
ก็คือเราจะพบว่าในร่างกายเรานี่มีกลไกในการป้องกันมะเร็งนะครับซึ่งกลไกป้องกันมะเร็งนั้นนะฮะเราเรียกว่าเป็นพวก
อ่าครับ
natural killer cell นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นเซลล์ธรรมชาติซึ่งถ้าเกิดมีเซลล์ที่ แปรเปลี่ยนหรือว่า กลายพันธุ์ไปนี่เซลล์ธรรมชาติเหล่านี้นี่ก็จะทำลายเซลล์มะเร็งด้วยตัวเองนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีภูมิต้านทานสูงจะไม่เป็นมะเร็งแต่คนที่เป็นมะเร็งนั้นก็คือว่าเหมือนกับว่าระบบป้องกันเขานี่ไม่ไม่เข้มแข็งพอที่จะทำลายเซลล์มะเร็งครับเพราะฉะนั้นการกระตุ้นทำให้เกิด natural killer cell เนี่ยที่ที่ทำได้มากก็คือการการทำโปรแกรมมันจะเป็นโปรแกรมบำบัดเพื่อกระตุ้นให้เกิดมีภูมิต้านทาน
อ๋อครับ อื
ซึ่งสามารถทำได้ประมาณสิบวิธีครับ
ม ครับ
ก็จะให้ให้เหมาะสมไปกับผู้ป่วยแต่ละราย
อ๋อ
แล้วก็โปรแกรมนี้นะครับมีการพัฒนาขึ้นในต่างประเทศเช่นที่ดรโคบาชิทำตั้งแต่ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะครับแล้วก็พบว่ามีผู้ป่วยที่เสี่ยงต่อโรคมะเร็งคนไข้หมื่นกว่าคนที่เข้าโปรแกรมนี้จนปัจจุบันนี้ก็ไม่มีใครเป็นมะเร็งเลยทั้งๆที่ยีนกลายพันธุ์แล้วครับ
อืมครับ อ๋อ อืมเริ่มจะน่าสนใจแล้วนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการตรวจยีนนะครับเพื่อดูว่าเราเป็นมะเร็งหรือเปล่านะครับอ่าถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดผมสนใจที่จะตรวจเนี่ยอาจารย์เรียนถามอาจารย์คล้ายอับสรนะครับมันต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนครับในการตรวจครับ
เอ่อในการถอดรหัสเนี่ยค่ะ เราจะใช้เวลาประมาณ สี่ถึงแปด สัปดาห์นะคะเวลาคือคือคือมันจะนานกว่าการตรวจวัดหาเคมีในเลือดที่เราตรวจกันอยู่ปกตินะคะ
อืมครับ อ๋อ
สี่ถึงแปดสัปดาห์เนี่ยเราใช้ทำอะไรนะคะเราก็ใช้สกัด ดี เอ็น เอ สกัด ดี เอ็น เอ แค่วันเดียวนะคะ
ครับ
หลังจากนั้นก็จะเป็นการ ดูว่าไอ้ ดี เอ็น เอ ตรงส่วนไหนที่เราจะต้องตรวจ
อืมฮึครับ
เพื่อจะบอกได้ว่า สิ่งที่ คนที่มาตรวจเนี่ยสงสัย มันคือยีนตำแหน่งไหนที่ที่ที่จะที่จะเป็นไปได้
อืมฮึครับ
ที่จะเป็นความเสี่ยงของเขาถ้าเขามีประวัติครอบครัวหรือไม่มีแต่กลัวก็ตามนะคะ
ครับ
แต่ในกรณีที่บอกว่าเป็นมะเร็งทั่วๆไป อะไรก็ได้ตอนนี้ยังไม่แน่ใจผมอายุยังน้อย แต่ทำงานเสี่ยงอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยสะอาด
อืมฮึ
ทานอาหารปิ้งย่างอยู่ประจำอะไรเงี้ย
ครับ
เราก็อาจจะบอกว่าถ้างั้นก็ตรวจ แพ็กเกจที่ได้ประมาณสิบมะเร็งไปพร้อมกัน
อ๋อ
ถอดรหัส ดี เอ็น เอ ในระดับที่อยู่ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ในไมโตคอนเดรีย
ครับ
นะคะข้อมูลตรงนี้ฐานข้อมูลตรงนี้ที่มีประโยชน์มากก็ได้แก่ฐานข้อมูลของ Human Genome Project โครงการถอดรหัสพันธุกรรมมนุษย์นะคะก็จะมีซอฟต์แวร์มีโปรแกรมให้เราสามารถเข้าไปวิเคราะห์โดยเอาข้อมูลที่เราตรวจได้จากการถอดรหัสเนี่ยไปทาบไปเทียบ
อ๋อ อืมครับ
ด้วยโปรแกรมที่เราเรียกว่า บัส นะไปทาบไปเทียบ แล้วดูว่ามันเหมือนกันไหมแล้วมันต่างกันตรงไหนแล้วไอ้ที่ต่างกันตรงนั้นเนี่ยก็ต้องไปหาข้อมูลอีกว่าต่างกันตรงนั้นเนี่ยแปลว่าอะไรมีอ่า
อ๋อ
database อันไหนรองรับไหมที่เราจะอธิบายข้อมูลที่เราได้มาตรงนี้นะคะแล้วก็ถ้า มันเป็นอันใหม่ที่ไม่เคยเจอเลยไม่มีในฐานข้อมูลไหนเลยบนอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในหลายมหาลัยที่เขาใส่ฐานข้อมูลไว้ให้เนี่ยหรือแม้แต่ของ
อ๋อครับ
Human Genome Project ก็ตามอันนั้นเราก็ต้อง ถ้าเรามองเห็นว่ามันน่าจะเป็นตำแหน่งเสี่ยง
ครับ
เราก็จะต้องสามารถอธิบายได้ว่ามันเสี่ยงด้วยอะไรแล้วก็มีเอกสารยืนยันมี
อ๋อ
reference มี เอกสารอ้างอิงที่จะมาช่วยก่อนที่จะตอบคำถามให้กับ
อื ม
ผู้ที่มาตรวจ
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาทำวิเคราะห์เนี่ยอาจจะประมาณหนึ่งเดือนนะคะ
อ๋อ
เวลาที่เหลือก็คือว่า ทำ bioinformatics analysis
อ๋อครับ
เพื่อไม่ให้มีการผิดพลาด
ครับ
เพราะว่าถ้าตรวจ เช่นตรวจผิดบอกว่าเขาจะป่วยแล้วเขาไม่ไม่ได้เป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยเขาก็จะก่อให้เกิดความกังวล
อืม นั่นนะสิครับอืม ใช่ครับ
แล้วเขาก็เลยจะป่วยจากความกังวลไม่ได้ป่วยเพราะตำแหน่งพันธุกรรมด้วยซ้ำเพราะนั้นอันนี้จะผิดไม่ได้เราถึงต้องใช้เวลา
อ๋อ อื ม
สี่ถึงแปด สัปดาห์
ครับแล้วการตรวจนี้ทำที่เมืองไทยใช่ไหมครับอาจารย์
ทำที่เมืองไทยค่ะโดยนักวิทยาศาสตร์ไทยทั้งหมดค่ะ
อ๋อ อ่าถ้าผมสนใจจะตรวจนะครับอาจารย์ผมต้องเตรียมตัวก่อนอย่างไรบ้างต้องงดน้ำงดอาหารไหมหรือว่าต้องทำอย่างไรอะครับ
เออไม่ต้องค่ะเพราะว่าเพราะว่าอันนี้มันเป็นการตรวจ ดี เอ็น เอ ค่ะ
อืม
ดี เอ็น เอ ยังไงอยู่กับเราตลอดอยู่แล้วก็จะจะร่างกายตอนนั้นจะมีภาวะอดข้าวอดน้ำหรือไม่อดข้าวอดน้ำ
ครับ อ๋อ
ก็เหมือนกันค่ะ
เอาละครับก็เดี๋ยวมาคุยกับคุณหมอบ้างนะครับเกี่ยวกับเรื่องของว่าบุคคลใดนะครับที่สมควรที่จะตรวจนะครับแล้วก็ควรจะตรวจเมื่อใดดีต้องเรียนถามคุณหมอครับ
คนที่สมควรจะตรวจพันธุกรรมเพื่อหามะเร็งนะครับ อันที่หนึ่งก็คือคนที่ป่วยด้วยโรคมะเร็งเองนะครับ เพราะว่าการรักษามะเร็งโดยรู้ว่า ยีนตรงไหนที่กลายพันธุ์นะครับจะมีส่วนในการเลือกยาที่เหมาะสมในการรักษาผู้ป่วยนะครับอันที่สองนะครับคือคนที่มีประวัติในครอบครัวนะมีโรคมะเร็งอยู่นะครับเพราะฉะนั้นก็คือว่าถ้ามีประวัติในครอบครัวเนี่ยโอกาสการที่เราจะได้รับการกลายพันธุ์มาในตัวเราเนี่ยก็สูงขึ้นยกตัวอย่างเช่นมะเร็งเต้านมนะครับว่าถ้าในประชากรทั่วไปที่เป็นสุภาพสตรีนี่นะครับ หนึ่งพัน คนนะครับจะมีการกลายพันธุ์แค่คนเดียวนะฮะแต่ว่าเมื่อใดก็ตามนะครับที่มีญาติหนึ่งคนเป็นมะเร็งเนี่ยโอกาสที่จะได้รับการกลายพันธุ์ด้วยจะกลายเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าญาติ สามถึงสี่ คนเป็นมะเร็งในครอบครัวเช่นมีคุณยายเสียชีวิตจากโรคมะเร็งนะครับมีคุณป้าก็เสียชีวิตจากโรคมะเร็งหรือว่าพี่สาวเราก็เสียชีวิตมะเร็งนะตัวท่านในโอกาสจะเป็นมะเร็งสูงถึงประมาณ
อ๋อครับ
สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีประวัติก็ควรจะตรวจนะครับอีกกลุ่มหนึ่งครับคือคนที่มีปัจจัยเสี่ยงนะครับว่ามีการกลายพันธุ์หรือยังนะฮะอย่างเช่นคนไข้ที่เป็น
อืม
ทานอาหารบางอย่างนะครับหรือว่าได้รับสารพิษบางอย่างคนที่สูบบุหรี่ประจำคนไข้ที่ท้องผูก มีปัญหาเรื่องการขับถ่ายที่ผิดปกตินะครับแล้วก็อาจจะไปตรวจโดยการส่องกล้องแล้วก็บอกว่าเออยังไม่เป็นมะเร็งนะแต่จริงๆอาจจะเริ่มเป็นแล้วโดยที่เซลล์มันอาจจะที่เรากลายพันธุ์นะครับ
ครับ อ๋อครับ อืม ครับ
และอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือคนที่คิดว่าอยากกินมีอายุสักร้อยยี่สิบปีนะฮะ
อ๋อใช่
<laughs> เพราะว่าถ้าเป็นมะเร็งมันไม่ถึงแน่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าอยากร้อยยี่สิบปีมัวแต่กินอาหารเสริมนะครับกินไปกินมาแล้วเป็นมะเร็งแทนนะ
ครับ อ๋อใช่ครับ
ครับ <laughs> เพราะฉะนั้นก็
แต่ผมว่าทุกคนนี่น่าตรวจหมดนะครับอัตราเสี่ยงสูงทุกคน
จริงๆนะครับ ผมคิดว่าปัจจุบันนี้นะครับทำให้เรารู้
ใช่ครับ
รู้เขารู้เรามันชนะนะครับส่วนการตรวจยีนชนิดนี้เนี่ยนะครับว่า
อ่าใช่ครับ ครับ
เราส่งได้ไปตรวจที่ต่างประเทศดีไหมการกลายพันธุ์นี้ไม่เหมือนกันครับเป็นมะเร็งลำไส้เหมือนกันแต่ว่าคนอเมริกันคนจีนคนไทยที่เป็นมะเร็งลำไส้นั้นจะมีลักษณะการกลายพันธุ์ที่แตกต่างกัน
อ๋อ อ
เนื่องจากว่าลักษณะการรับประทานอาหารการได้รับสารพิษนี้ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นฐานข้อมูลที่ได้จากคนไทยนั้นจึงจะตรงกับคนไทยที่สุด
ืม ครับ อ๋อ
เพียงแต่ว่าเราต้องมีฐานข้อมูลที่เปรียบเทียบการกลายพันธุ์นะฮะเพราะฉะนั้นการตรวจยีนเนี่ยไม่ใช่การตรวจมาตรฐานที่โรงพยาบาลทั่วไปจะให้ได้เพราะว่าเมื่อตรวจเสร็จนะครับจะต้องค้นคว้าในฐานข้อมูล